นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่มีความหลากหลายด้วยประสบการณ์ทางฮวงจุ้ย ซึ่งจะเปิดโลกทัศน์ของผู้ที่รักและชื่นชอบในวิชาฮวงจุ้ยได้รู้จักอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ช่วงวิชาการจ้าจ๋า วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรื่องการแต่งกายในแบบของเต๋าหมวกดำ คือต้องย้อนกลับไปก่อนลูกศิษย์รุ่นเก่าๆเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนที่เวลามาเข้าเรียน จะใส่ชุดสีดำเข้ามาเรียนกันพึบไปหมดเลย
ครับ ครับ
จนกระทั่งได้ชื่อว่าชมรมคนชุดดำอ่าแต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลในทางฮวงจุ้ยว่าทำไมถึงเป็นสีที่เป็นชุดยูนิฟอร์มของเราละกันอ่า
ก็จริงๆยุคแรกๆที่ท่านอาจารย์เปิดโรงเรียนสอนเนี่ย
ค่ะ
ท่านมีใช้ชื่อเป็นว่าเป็นเหมือนเป็นชมรม
อ่าฮะ
คำว่าฟ้าฝนไฟ
ฟ้าฝนไฟ
อ่าคราวนี้คำว่าฟ้าฝนไฟเนี่ยในอดีตเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกกันอะไรเป็นหน่วย
หน่วย ที่อยู่เคียงข้างจักรพรรดิ
อ่าเป็นเป็นที่ปรึกษาดีกว่าอ่าเรียกว่าทีมทีมที่ปรึกษาของฮ่องเต้ฮะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อือฮึ
ในทุกเรื่อง
ค่ะ
นะฮะคือเราใช้วิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมามาช่วยประเทศชาติ
ค่ะ
วันนี้ปรมาจารย์ในอดีตเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้
อือฮึ
และการปฏิบัติงานต่างๆเนี่ยมันก็ต้องปกปิดเป็นความลับเพื่อไม่ให้ใครมาแพร่งพรายรู้ว่าฮ่องเต้เนี่ยจะทำอะไรบ้างเออ
ต้องมันเป็นความลับสวรรค์นะ
อ่า เพราะนั้นก็คือก็เลยไปแต่งตัวออกโทนสีดำ
ชุดที่สมัยก่อนปรมาจารย์ใส่ที่เป็นชุดยาวๆอ่ะเรียกว่าอะไรคะกี่เพ้าเหรอ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นชุดชุดของ
ไม่ใช่นั่นผู้หญิง อ่า ของ ปราดนั่นแหละพวกที่อ่านั่นแหละสีดำๆที่เวลาเราเห็น
อ่าชุดนักปราชญ์นะฮะ อ่า คือก็ชุดคนจีนที่แบบ
เออนั่นแหละ
ข้างหน้าแบบ
ติด
อ่า
อะไรไปมีแขนแล้วก็คลุมยาวๆอืม
คลุมยาวถึงคลุมยาวถึงถึงข้อเท้านะฮะแล้วก็ช่วงแขนอะไรนี่ก็เปิดกว้าง
ค่ะค่ะ อ่า
ที่เราจะเห็นว่าต้องสอดมือเข้าไปโค้งคำนับแล้วบางครั้งมีกระปุกกระเป๋าลับอะไรต่างๆมากมายอย่างเงี้ย
มือเข้าไป อืม ค่ะค่ะ ซึ่งจะเป็นชุดสีดำ
อ่าก็ส่วนหนึ่งคือปรมาจารย์คือไว้เก็บซ่อนพวกอัญมณีด้วย
อืม
เอาไว้พกติดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยใช้
ค่ะ อืม
ตอนนี้พอใช้ว่าฟ้าฝนไฟก็หมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยไปที่ไหนก็ชนะทุกที่คือไปที่ไหนก็มีชัยชนะทุกที่ฮะก็เลยใช้ว่าใช้ฟ้าฝนไฟไป
มีทั้งความลึกลับและมีพลังอำนาจ
มีพลังอำนาจนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ท่านปรมาจารย์ได้คิดว่าถ้าเราใช้คำว่าฟ้าฝนไฟจะเกิดความเป็นมงคล
อือฮึ
กับลูกศิษย์ทุกคนที่มาเรียนในสถานที่นี้ก็เหมือนกับว่าเราสืบทอดจากปรมาจารย์มานะฮะและอีกอย่างสมัยยุคแรกๆที่ท่านท่านอาจารย์มาสอนเนี่ยท่านจะแต่งสูท
ค่ะ
นะใส่สูทใส่เสื้อกั๊กเออใส่เสื้อกั๊กนะฮะแต่งตัวแบบฮะ
สีดำอืม อย่างหล่อนะคะเรียบร้อย ภูมิฐาน
ใช่ฮะแต่งตัวแบบดีมาก เป็นสีดำเพราะนั้นพอลูกศิษย์มาเห็นเข้า ก็เลยแบบ ก็ต้องพยายามปรับตัวเองไง ในการแต่งตัวแบบให้ให้เข้ากับ แสดงถึงความเคารพต่อครูบาอาจารย์แหละแล้วเคารพต่อสถานที่ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยแต่งดำกันมาจริงๆไม่ถึงกับได้บังคับนะท่าน
อืมไม่ได้บังคับ
ท่านอาจารย์ไม่เคยสั่งว่าทุกคนที่มาเรียนต้องแต่งดำนะ
ไม่
แต่ปรากฏว่ามันเป็นความรู้สึกร่วมอ่ะ
ค่ะ
เป็น
คือพอทุกคนรู้ที่มาที่ไปไงว่าเอาปรมาจารย์รุ่นเก่าๆมาจนกระทั่งถึงท่านอาจารย์เขาแต่งตัวกันแบบนี้
เออ ฮะ ก็เลยเป็นความรู้สึกร่วมที่ว่าอ่ะเราก็แต่งดำกันมาก็
ค่ะ
แรกๆบางท่านอาจจะเคอะเขินหน่อยไม่กล้าแต่งกันมา
เออมันดูแปลกๆเฮ้ยทำไม
อ่า คือธรรมเนียมของคนไทยเราไม่ชอบให้แต่งสีดำๆกัน
มัน เออ มันเหมือนสีของอวมงคลที่เวลาคุณไปรวมกันใส่ชุดสีดำอย่างเงี้ย
ครับ ใช่แต่แต่อย่างที่บอกว่า เสาร์อาทิตย์นี้ที่ท่านที่มาเนี่ยคุณไม่ต้องไปกังวลว่าฉันต้องแต่งดำไหมคุณไม่ต้องกังวลคุณแต่งสีอะไรมาเถอะแต่งมาได้หมดอ่ะท่านอาจารย์ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีข้อห้ามและเจ้าหน้าที่ก็ไม่มาห้ามคุณหรอกว่าถ้าคุณไม่แต่งดำและห้ามเข้าเรียนไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าวันนี้เราเราจะบอกถึง ที่มาที่ไปว่าทำไม ทีมงานของท่านอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย
อืม
เวลาไปตรวจหรือเวลาไปออกนอกสถานที่ถึงแต่งชุดสีดำกัน
ค่ะ
อ่านะคือความเป็นมาแค่นั้น
อืม
ให้ท่านได้ทราบว่ามันก็มีเหตุมีผลโดยตัวมันเองแต่ในกรณีที่เราเป็นลูกศิษย์ที่มาเรียน คุณก็ไม่จำเป็นต้องแต่งดำ
อืม
นะอันนี้อันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะ
ก็แค่แต่งสุภาพ
ท่านอาจารย์ไม่เคยบังคับเออ
เออแต่งสุภาพไม่ใช่ใส่สายเดี่ยวเว้าเปิดหน้าเว้าหลังอะไรอย่างงี้อืม
อ่าแต่ให้มันสุภาพใช่ เราจะไม่ไม่ค่อยใส่ อะไรนะเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นหรือรองเท้าแตะเข้ามาแค่นั้นเองคือ
เออ สั้น อ่า
เราแสดงถึงความเคารพต่อครูบาอาจารย์และสถานที่เรียน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะก็เดินทางเข้ามาเรียนกันได้เสาร์อาทิตย์นี้นะคะเป็นต้นไปค่ะ
สบายสบายไม่ต้องคิดเยอะ
ช่วงประสบการณ์เด็ดยังสนุกอยู่เลยคุณเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งภาพต่างๆนู่นนี่นี่นั่นภาพบนผนังหรืออะไรหลายๆอย่าง
เออนะ ค่ะ ก็ก็ตอนไปตอนไปมาเก๊าเนี่ยเราไปแค่สองวันหนึ่งคืนหรือสองคืนสองคืนสามวันอะไรประมาณเนี้ยนะนะ
เออรู้แต่ไม่ได้นอนอ่ะ ไม่รู้อ่ะกี่วันกี่คืนมันสั้นมันมีเวลาเท่านั้น
นี่ คือ
สี่สิบแปดชั่วโมงหรือเท่าไหร่เนี่ย
จริงคือเท่าเท่าเท่าที่นี้คือนอนบนเครื่อง
เออ
ใช่ไหม
ใช่
นอนบนเครื่องพอถึงเนี่ยห้องพักนี่ไม่ต้องได้ใช้กันเลยทีเดียวไปทำอะไรห้องพัก
ถูก
ห้องพักสวยมากนะจริงๆแล้วห้องพักสวยมากตกแต่งหรูหราอลังการ
อืม
ไปเที่ยวกับท่านอาจารย์เนี่ยไม่เคยนอนไก่กานะ
อืม
ไม่เคยนอนโรงแรม
หรูนะคุณ
สี่ดาวไม่ต้องพูดถึงอืมคือนอนโรงแรมหรูมาตลอดแล้วก็แต่ขอโทษนะคะห้องพักเนี่ยเตียงเนี่ยปูตึงเรียบ
ถูก เปิดเข้าไป ไม่ต้องยังไม่ทันต้องล้มตัวลงนอนมันมีกิจที่จะต้องไปทำอย่างอื่นเวลาช่างมีค่าเหลือเกิน
เออเออเออ เออใช่ไหมคะ
มีห้องนอนไว้ทำไมพัก
เพราะว่า ไม่เพราะว่าเคล็ดหนึ่งที่เวลาอาจารย์จะไปให้เล่นอ่ะ เสื้อข้างนอกอ่ะต้องเก่าๆเหม็นๆไงนึกออกปะแล้วข้างในอ่ะใส่ใหม่แล้วก็ใส่สีแดง
อ่า ใช่ใช่ใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นคิดว่าเราจะอาบน้ำไหม
ไม่
ในเมื่อ ตั้งแต่นี่อาบวันสุดท้ายก่อนจะเช็คเอาท์เพราะว่าขึ้นเครื่องแล้วกลัวคนรังเกียจนะคะ
ถูกค่ะ อือฮึ
ก็ทำทำทำเคล็ดตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่ข้างนอกยันข้างใน
อ่า
ไหนจะไหนจะต้องกินของที่เป็นมงคล ไหนจะห้ามอ่านหนังสือ ไหนจะห้ามทำนู่นนี่นั่น
อืม
ไอ้นี่ห้ามกิน ไอ้นี่กินได้
ค่ะ
เนอะอันนี้เคล็ดเพื่อชัยชนะ
คือห้อง
สนุกมาก
ห้องพักเนี่ย
เวลาไปอ่ะอืม
ที่เราเรียนฮวงจุ้ยกันมาไง
อ่าใช่ใช่ถูกอาจีน
เราก็ไม่อยากพักเพราะว่า
โอ้โหถูก
มันทำลายพลังเราแน่นอนคุณคือถ้าคุณนอนลงไปเนี่ยอารมณ์จะเหมือน
<sighs> นะ
เหมือนเราลงโลง
เพราะว่ามันโค้งใช่ไหมซุ้มซุ้มโค้งที่หัว
มันทำทุกอย่างว่าเหมือนกับว่าเราลงไปนอนแล้วแบบว่า
ซุ้มโค้งกากบาท แล้วข้อสำคัญเนี่ยนะ จะสังเกตว่าเขาเนี่ยจะใช้กระจกตกแต่งเยอะมาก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 
เนี่ย อืม
แล้วกระจกเนี่ย เฮ้ย โรงแรมก็ใหม่ สวยก็สวย โรงแรมนี่หรูหราไฮโซแต่ขอโทษนะคะ
เออเออ
กระจกเนี่ยทำไมจะต้องเหมือนกัดมาแล้วนึกออกปะกัดประหลอด เคยเห็นใช่ไหมคะ กระจกเก่าๆ สมัยเก่าที่เราโอ้บ้านเรามีกระจกแล้วกระจกมันลอกอะ
แต่ปางก่อนนะคะแต่ปางก่อนอะ
กระจกเก่าแล้วประหลอดมันลอก มันก็จะออกสีน้ำตาลกระดำกระด่างกระจกไม่ชัดอะไรอย่างนี้เราก็
ผีจะมาและอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูทึมทึมดู
แล้ว แล้วไม่ได้ใช้ที่เดียวนะ
บอกไม่ถูกนะ
บางที่ใช้ในห้องพักบางที่ใช้ตรงหน้าประตู
ค่ะ
บางที่ใช้ภายในคาสิโนหรือว่าเส้นทางที่เราเดินผ่านอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อก่อนเราไม่เคยเข้าใจ
ค่ะ
เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเอากระจกหลอนขนาดนี้มาด้วยคิดว่ามันเป็นสไตล์
คือเวลาส่องแล้ว เออมันเป็น
เป็นสไตล์ค่ะ
ส่องแล้วคุณดูซีเปียมากอะ
<laughs> ทำไมฉันซีดขนาดนี้ไม่ใช่รู้สึกสวยไหมไม่นะคะ
เออ ใช่ อ่ะ อืม
ท่านอาจารย์บอกเลยนะ บอกว่าเงาของเราที่สะท้อนอยู่ในกระจกอะ
ค่ะ
มันก็คือการสะท้อนพลังแบบหนึ่งนึกออกปะ
อืม
ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันคือสิ่งที่จะ carry พลังต่อไปให้กับเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพสะท้อนที่หนึ่งไม่สมบูรณ์ แตกกระจาย เก่าขาด มีรอยกระดำกระด่าง ย่อมเป็นอัปมงคลต่อเจ้าของเงา
อืม
นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาใช้กระจกไม่มีกระจกเฉยๆแต่มีกระจกแล้วมันจะมีลายคาด
อาจ้ะอ่ะอ่ะอ่ะ
เราเห็นเนี่ยเราก็เห็นเป็นเสี่ยงๆบางครั้งก็เป็นลูกกรงนี้
อืม
เราเห็นก็เหมือนเราอยู่ในลูกกรง
ถูก
หรือไม่ก็เห็นแล้วเป็นภาพไม่สมบูรณ์
ค่ะ
อืมเห็นเป็นแค่ครึ่งครึ่งนี้
เออตัด
อ่ะหรือว่าครึ่งนี้ประมาณนั้น
อืม ค่ะ
หรือว่าเห็นเป็นภาพเก่าๆอย่างที่บอกเป็นซีเปียมาเลยแล้วก็กระดำกระด่างไปหมด
อืม
นั่นคือเงาสะท้อนที่ไม่สมบูรณ์ก็ทำให้พลังของเราไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน พลังชี่หยางในตัวมันก็จะถูกทำลายไปด้วยกัน
อืม
นี่เป็นเหตุผลว่าเวลาเราไป บ้านไหนแล้วก็มีกระจกที่แตกชำรุดเสียหายเนี่ยนะท่านอาจารย์ก็จะบอกเลยว่าเปลี่ยนทันทีหรือหรือว่าปิดทันทีเหมือนกันเพราะว่ามันสะท้อนเงาที่ไม่สมบูรณ์ไปแล้วมันก็จะเกิดความแตกร้าวแบบนั้นเหมือนกันนะสมมุติสะท้อนเตียงแล้วก็เกิดมันแตกผ่าเงี้ย
อืม อ่ะ
มันก็เหมือนกับ
โอ้
ทำ
เตียงหักเลยนะเออคร่อบครัวอะไรอ่ย่างนี้
นึกออกไหม ใช ใช คิดไม่ถึงแต่มันเป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะนี่กว่าเราจะไปถึง
อืม
ที่ที่เราลงไปเสี่ยงโชคอะนะไม่เหลือพลังอะไรแล้วนะคุณ
อืมอืมอ๋อ เราโดนทุกด่าน
อ่าเขา
สงสังเกตดีว่าส่วนใหญ่อะในลิฟต์อะ
อืม
ในลิฟต์ของของคาสิโนเราเนี่ย
ค่ะ
จะทำกระจกรอบด้านสามด้านเลย
อือฮึ ค่ะ
โอ้โหคุณแล้วเวลาเข้าไปยืนคนเดียวคิดดู
เออเออเออ
เวลาเข้าไปคนเดียวยามดึกมันก็เงียบสงบใช่ไหม
อือฮึ
แล้วมันก็สะท้อนเป็น infinity ไปว่า
ใช่
นี่คือลักษณะของการถูกกักขังนะถูกกักขัง
อืม
พลังที่ถูกกักขังมันมันไม่หลุดออกไปแล้วมันสะท้อนกลับไปกลับมาสะท้อนกลับไปกลับมาในนั้นแหละ
เหมือน อ๋อ เป็นสูญญากาศใช่ไหม
เป็นสุญญากาศ
เออ
เราเข้าไปเราออกมาเราโดนดูดพลังไปหมดแล้วกับสุญญากาศนั่นแหละ
อืม
นี่เวลาเข้าไปในลิฟต์แบบนี้เนี่ยนะสิ่งที่ทำคือยืนหน้าตรงมองตลอดเวลาอย่าเหลือบซ้ายและแลขวาเผื่อว่าเราหันซ้ายแล้วกระจกมันหันขวา
เออ ช่วง ชวนกันรับพลังบวกกับช่วงเบ็ดเตล็ดเต็ดเตร
วันนี้มันเป็นป๋ามันเป็นแขกตาโตใช่ไหมโอเค
เออเป็นแขกตาโตอ่าก็คือตาโตจะได้รับคำถาม
อ่า
อ่าหลายคนเหมือนกันที่ถามบอกว่าเออคุณตาโตเห็นที่ท่านอาจารย์เวลาสอนบนเวทีแล้วด้านหลังอะค่ะ
อ่า ใช่
จะเป็นพระรูปรอห้า
ใช่ครับ
ค่ะนั่นคือหมายความว่าเป็นครูของสายวิชาฮวงจุ้ยหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อ๋อมันมันก็ต้องแยกสองสองกรณีนะ
เออ ค่ะ
อย่างถ้าเป็นรูปที่เป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยนะเป็นบูรพมหากษัตริย์แล้วก็เป็นมหาราช
ค่ะ
เนี่ยที่ท่านอาจารย์เอาติดไว้ด้านหลังที่ท่านอาจารย์นั่งเนี่ย
อือฮึ
เพื่อเหมือนกับเป็นการเสริม นะเป็นเป็นเหมือนเคล็ดอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
เราอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารหมายถึงว่าเอาไว้เป็นแบ็คข้างหลัง
เป็นผู้ปกป้องคุ้มครอง
อ่าเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเป็น
ค่ะ
power ให้กับเราอย่างเงี้ย
อ่า
มันใช้ได้หมดนะจริงๆก็มีหลายหลายที่ที่ท่านอาจารย์อย่างเช่นสถานที่ราชการ
อืม ค่ะ
อาจารย์ก็จะแนะนำให้
อือฮึ
บางทีก็ใช้รูปในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบหรือว่ากระทั่งรัชกาลที่ห้าก็ได้
อืม
ก็หมายถึงว่ามีมีเนี่ยนี่นี่คือเจ้านายใหญ่ที่สุดใน
คือพวกเราเป็นข้าราชบริพาร
เอ่อ อันนี้คือนายเหนือหัวใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นเป็นแบ็คให้เราอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้
อืม ค่ะ
เราทำอะไรแล้วเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีคนสนับสนุนอันนี้ก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งนะอันนี้คือในลักษณะของอำนาจ
อืม ค่ะ ท่านอาจารย์ให้ความสำคัญถึง
ใช่ใช่
บูรพกษัตริย์
ใช่อาจารย์ก็บอกแล้วว่าอาจารย์นึกถึง
อ่า
พระพระ พระอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ก็เวลาเรามาอยู่ในแผ่นดินไทยอ่ะก็อยู่ใต้พระบรมธิสมภารแล้วก็
อ่า อ่านั่นแหละ
ท่านก็ให้ความเจริญรุ่งเรืองกับครอบครัวท่านอาจารย์ท่านครอบครัวอาจารย์ก็ไม่ลืมทีนี้อาจารย์ก็นอกจากมีไว้บูชาเองนะอาจารย์ยังเคยแจกนะ
อืม ก็สมัยที่พวกเราเรียนกันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ
อ่า
ก็จะมีหลังจบการเรียนการสอนก็จะแจกรางวัลให้ลูกศิษย์เอาไปทำเคส
อ่ารางวัลที่หนึ่งก็คือ พระบรมรูป
พระรูปรอห้าอู้ใครได้ไปนี่ปลื้มปิ่มมือสั่นเลยนะ
รอห้า ใช่ ใช่ใช่ป๋าก็เคยได้เหมือนกัน
อ่าที่ ป๋าได้มากี่องค์
ได้ องค์หรือสององค์ประมาณเนี้ย
อ่าที่ตาโต ให้เห็นนี่คือที่ตาโตบูชาอยู่มีอยู่สี่องค์ค่ะ
อื
อ่าได้รางวัลทุกสัปดาห์เลยอ่องอ่างเปาบ้างอะไรบ้างแต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้มาสี่ครั้งนะคะนี่ก็แบ่งให้คุณแม่บูชา
มโชคดีเนี่ย อืม
นะคะที่บ้าน
แบ่งให้ใครอีก
ก็ตัวเองสองตำแหน่งแล้วไว้ที่ทิศเฉียนคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
<laughs> อ่า อ่าได้
แล้วก็เป็นทิศที่เอาไว้เป็นบูบูชาโต๊ะครู
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปรูปกษัตริย์เราไว้เขียนได้
อืม
นะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องอีกองค์หนึ่งที่ไปโต๊ะครูเนี่ย
ครับ
ก็บูชาไปพร้อมกับบรมครูทั้งสิบองค์ของเรา
อ่า ที่ท่านอาจารย์แจกรูปนะรูปถ่ายเนี่ยนะครับแล้วท่านอาจารย์ก็ทำเป็นจำลองเอาไว้ให้เรากราบไหว้กันที่โรงเรียน
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะนั้นศักดิ์สิทธิ์นะใครอยากได้อะไรไปอธิษฐานขอถ้าตั้งใจดีๆเนี่ย ได้ทุกราย
อ่างั้นทุกครั้งที่ลูกศิษย์ไปถึงอาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าพอเข้าไปปุ๊บจะมองเห็น
ครับ อืม
ห้องบรมครูทั้งสิบเลย
อ่ะอยู่ทางขวามือใช่ครับ
อ่า
อันนั้นเป็นชุดพิเศษนะ
อืมอืม
มันมีอยู่สองชุดมั้งอยู่ที่วัด ชุดหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ของท่านอาจารย์ชุดหนึ่งแต่แรกท่านอาจารย์จะเก็บไว้บ้านแหละ
อืม
แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวลูกศิษย์ไม่ได้กราบไหว้ก็เลยเอามาไว้ที่โรงเรียน
คือบรมครูทั้งสิบนี่ที่จะนำไปให้ลูกศิษย์ได้ไหว้ครู
ทุกปีเราก็จะใช่เราก็จะใช้ชุดนี้ไปใช่ก็เชิญครูไปด้วย
ทุกปีด้วยก็อัญเชิญท่าน อือฮึ อ่า
นะสิบครูเนี่ยก็เขาจะมีชื่อบอกในห้องห้องห้องนั้นนะครับก็มีโอ้โหเยอะละมีเริ่มตั้งแต่
อ่า ค่ะ โพยที่ดูโพยได้ดูโพย
มันก็มีเดี๋ยว จริงๆปากก็จำได้แต่ว่าเดี๋ยวกลัวสลับกัน
อ่าอ่าอ่าเรียงจากซ้ายไปขวาอย่างนี้เลยนะ
โอ้จะเรียงเลย
เอาเหรอ
โอ้ถ้าเอาเรียงเลยนี่ยากหน่อยนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าว่ามาว่ามาทีละองค์ทีละองค์
เอาโอ้เดี๋ยวตาก็ไม่ค่อยดีนะ ฮะโอ้ยลำบากจริง
อ้าวเอ่ยชื่อ
อืม
อ่าครูใครเป็นใคร
อ่ะอันนี้คนไม่คนคนที่ลำดับแล้วคนที่รวบรวมครูทั้งสิบเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือพระอาจารย์ประดู
อืม ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเขาก็รู้จักกันแค่องค์สององค์แต่ว่าพระอาจารย์ประดูจับมารวบรวมเป็นตำรับครูให้นะครับ
อ่า
ก็มีโป๊ะต่อเอเนี่ยคำว่าเอพระอาจารย์ประดูก็เรียกว่าเป็นที่หนึ่งคือเป็นองค์แรก
ค่ะ อู้ ค่ะ
นะ
อืม
อ่าโป๊ะโป๊ะอ่อง
ค่ะ
เนี่ย ก็เป็นองค์ที่นั่งใส่หมวก
จ้ะ
อยู่แถวหน้านะ
อือฮึ
แล้วอีกองค์หนึ่งก็คือองค์ที่เป็นบรมครูโป๊ะมิงของ
อืม
ก็คือองค์ที่ชี้นิ้วที่มีถือยาเออที่ชี้นิ้ว
อ๋อที่เวลาลูกศิษย์ชอบเอาไปจิ้มจิ้มอย่างนี้เนี่ยนะ
เออไม่ใช่เทพทันใจนะไม่ต้องมาจิ้มนี่
เออหนูเห็นท่านชี้ปุ๊บ
เออเอาไปจิ้มใหญ่เลยมันไม่ใช่เทพทันใจเอออันนั้นท่านเป็นครูครับนะแล้วก็อ่านที่สี่ก็องค์ยืนที่อยู่ตรงกลางก็เรียกท่านสัจมินนะ
จิ้มกันใหญ่เลย ไม่ใช่นะ อ่าฮะ ท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหมองค์นี้ค่ะ
เป็นกษัตริย์ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีครูโป๊ะต่อปิว
ค่ะ
อืมอยู่ด้านข้างนะแล้วก็มีโป๊ะต่อปุ้ย
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีองค์ครูอ่องวิชา
อือฮึ
องค์ครูสังวิชา
ค่ะ
สังวิชานี้ก็จะมีที่องค์ที่มีงูอยู่ที่มือ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็องค์เสวิชา
แล้วก็มีเสวิชาเสวิชาก็องค์ที่ยืน
ค่ะ
นะองค์ที่ยืนมีสามองค์นะมีเสวิชาแล้วอีกองค์หนึ่งก็คือท่านพระมหาเทวโอสถะ
น่าก็ที่
นั่นคือยาครูที่ท่านอาจารย์แจกเวลาไว้ไว้ป่วยไว้ไม่สบายอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยสิบสิบครูนี่บรมครูทั้งสิบในสามวิชาสุวรรณภูมิ
นั่นเอง อือฮึ คือ ที่ อืม
มีบทสวดมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ไป
อืม
ถ้ามีโอกาสมาก็มาขอพรได้
ค่ะ
นะ
ซึ่งรูปครูทั้งสิบนี้ก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ท่านอาจารย์ก็แจกให้เป็นรางวัล
ก็มีก็มีใช่แล้วก็นั้นเขาจะเขียนชื่อไว้ให้เลยว่าชื่ออะไรบ้างเราจะได้
กับลูกศิษย์เนาะ ค่ะ อืม
เวลาไปบูชาจะได้ถูกแต่ว่าเราใช้เรียกรวมๆก็ได้
อืม ค่ะ
นะอันนั้นก็เป็น
ก็ เป็นศิษย์ก็ต้องมีครู
ติด เป็นครูใช่ใช่แล้วก็เอาไปติดไว้ที่เฉียนได้นะครับ
อืม
หรือว่าไว้ที่ห้องพระก็ได้
โต๊ะครู
โต๊ะครู
สำหรับลูกศิษย์ที่มีเฉพาะโต๊ะครูขึ้นมาก็ไว้ได้
อืม นะ แล้วก็โยงไปจนถึงว่าเนี่ยการไหว้ครูเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
นะท่านอาจารย์เนี่ยไม่ได้เลย <laughs> จริงๆไอ้วันที่อาจารย์ด่านั้นด่าป๋า
เหรอ
เออ
ทำไมล่ะ
ป๋าก็กลัวว่าอาจารย์ไม่สะดวก แล้วก็เดี๋ยว
อ่า
ไหว้ครูแล้วลูกศิษย์ก็ไม่ได้มาไหว้
อืม
ป๋าก็เลยบอกว่าไหว้ออนไลน์ได้ไหม <laughs> อาจารย์ก็เลยด่าป๋าเลย <laughs> บอก
ก็สมควรค่ะอะไรก็จะเอะอะออนไลน์จุดเทียนออนไลน์จุดธูปออนไลน์มันไม่ใช่ไอ้บางทีมันก็ควรที่
เอ้า ก็บางที ไม่คือคือคือเราเข้าใจว่ายังไงอาจารย์ก็ไหว้นึกออกไหม คือยังไงอาจารย์ก็ไม่ขาดอาจารย์ต้องไหว้ทุกปีอยู่แล้วยังไงของคือจะมีคนไม่มีคนก็จะมีชุดหนึ่งของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ต้องไหว้ครูทุกปีไงแต่นี่ป๋าก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยติดโควิดมากันไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเงี้ยืเอ้แล้วทุกคนก็อยากจะไหว้ทำไงดีเนี่ยเนี่ยมันก็เลยเลยอาจารย์ก็เลยต้องจัดให้
อ่ะ อ ม ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
ความคิดของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุดในชีวิตของคนเรา
อืม
อืม เป็นยังไง
ก็ วันหนึ่งไม่รู้ว่ามันพาความคิดเราเนี่ย ไปกี่เรื่อง
อ่า
ไปถึงดาวไหนจักรวาลไหนก็เพราะความคิดนะ
ใช่ เพราะว่า
ไวกว่าแสงอีกนะเนี่ย
คนที่เป็นซึมเศร้าก็ความคิดนะพี่ความคิดเขาอาจจะจมดิ่งลงไปเลย
อ่ะ
อ่า
อ๋อ
มันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่สติเลยนะ
เออเออ
เหมือนตอนนี้เหมือนกัน ความคิดผมก็ พูดไปอย่างหนึ่ง แต่ความคิดผมไปอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อืม ซึ่งมันก็จะงงเป็นตัวเองเหมือนกันตอนนี้นะครับก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจ
อืม
หวังว่าทุกคน จะเข้าใจไปบ้างนะครับ
อืม
อืม นะครับ วันนี้ก็ขอฝาก ความคิด เอ้ย ข้อคิดอีกข้อหนึ่ง <laughs> ข้อคิดอีกข้อหนึ่งใช่
วันละข้อวันละข้อ
อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง พยายามฟังแล้วกันนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรามา สันทนาการกัน
ค่ะ
อ่า บางอย่างก็มีประโยชน์ แต่จริงๆมีประโยชน์แหละ อยู่ที่ว่า
เพราะทั้งหมดเนี่ยคือเป็น
อืม เป็นข้อคิดจากหนังสืออาจารย์
ท่านอาจารย์อืม
อ่า นะครับ เป็นหนัง เป็นการข้อคิดของนักปราชญ์ของแต่ละท่านอาจารย์เขาก็เขียนรวบรวมมานะครับ
อือฮึ ค่ะ
จริงๆมันก็มีข้อดีหมดแหละ แต่ผมบาง บางทีพยายามอธิบายแล้วท่านก็คงงงกันบ้างนะครับ อืม
อืม
ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ขอให้ทุกคนมีฮวงจุ้ยในใจกันเยอะๆนะครับ
เสน่ห์ของคุณแตงเขาเนี่ย
ก็วันนี้สวัสดีนะครับ